Bounce.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสู่แกมโซทีวีนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนการเพิ่ม hard disk ไปอีกลูกหนึ่งกลายเป็น2ลูกครับ ปกติผมมีอยู่ลูกเดียวนะครับผมคือลูกนี้ที่ใส่ไว้อยู่ เป็น hard disk ของโน้ตบุ๊กนะครับ ที่จะเพิ่มเข้าไปตัวเล็กกระทัดรัดดี นะครับผม ใส่ได้นะครับ ไม่ต่างกัน hard disk โน้ตบุ๊กกับคอมจะไม่ต่างกัน โดยจะดูที่ขั้ว SATA นะครับเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ไขควง1อัน นะครับ แล้วก็สาย SATA ที่แถมมากับเมมบอร์ดนะครับ สายแบบนี้ นะ เห็นไหม แบบนี้ โอเค ก็เริ่มทำการถอด เสียบเลย นะครับ โดยการเสียบผมจะเอาใส่ไปในช่อง เดี๋ยวนะ ช่องนี้ โดยลูกแรกของผมก็จะเป็น hard disk ของโน้ตบุ๊กเหมือนกันเป็นของอะไรนะ Western Blue น่าจะนะครับ ฝุ่นเขอะเลย ว่าจะแกะออกมาละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขั้นแรกเลยก็ใส่ hard disk เจ้าตัวนี้เข้ามา โดยการ คว่ำหน้าลงอย่างนี้นะครับ คว่ำหน้าลง ใช่ไหม หรือไม่ใช่ อ๋อคว่ำลงแหละถูกละ คว่ำลงอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยววางก่อนไป เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ นะครับ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ตัวนี้จะมี2ตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับที่ผมใส่ลงไป จะเห็นได้ นะครับผม ส่วนต่อมาก็เป็นการต่อสาย SATA นะครับ SATA นี้ก็จะมี นี่สายที่ผมต่อไว้เป็น1สายตัวนี้ แล้วจะมี เดี๋ยวนะเปิดแฟลชยังไง แป๊บนึง เปิดแฟลชไม่ได้นะฮะ น่าจะเห็นอยู่มั้ง SATA ก็จะเป็น จะตะแคงให้ดู เห็นไหม มันจะมีอยู่ประมาณ4รูของผมเมมบอร์ดแล้วแต่เมมบอร์ดนะครับ มีอยู่4รูของผมจะเสียบ ไปรูนึง ก็เลือกเอานะฮะจะเอารูไหน เดี๋ยวผมเสียบเลยดีกว่า เสียบสาย SATA เข้าไปแล้ว1สาย เอ๊ะทำไมสายที่2มัน อ๋อ คนละแบบกันนะฮะ อันนี้มันจะเป็นสายแบบ คลิปล็อก นะได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกัน เรียบร้อย ในการเสียบสาย SATA แล้วก็ไปเสียบกับเจ้าตัว hard disk นะครับ ตัวนี้ รูเล็ก ผิดข้างผิดข้าง ได้แล้ว นะครับก็ทำการเก็บสายดีๆ ไม่ต้องดีมากก็ได้ เรียบร้อย แล้วก็สาย อีกสายหนึ่งก็คือเป็นสายจาก เคสของเรานะครับ สายจากเคสนี่เป็นสายไฟเลี้ยง นะครับเลือกเอาเลยเพราะเหลือเยอะอยู่ตอนนี้ เอาสายไหนดี ไม่ใช่ สายแบบนี้นะครับ สายไฟเลี้ยงจะเป็นสายแพร กี่พินไม่รู้ แล้วก็เสียบเข้าไป เดี๋ยวนะ สายนี้มันเหมือนจะ เอาสายนี้ดีกว่านะครับ เสียบไปเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาละฮะคราวนี้ก็เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วจาก2ตัว เป็นตัวที่1กับตัวที่2ครับ โดยจะมีสายไฟเลี้ยง1สาย แล้วก็สาย SATA 1สายนะครับ รวมเป็น2สาย ครับผม สเปคคอมของผมก็เป็นแรม Kingston นะครับ HyperX 8 GB นะครับผม แล้วก็เป็นตัวนี้ ASUS GTX 550 นะครับ ก็เป็นระดับอ่อนๆหน่อย Power Supply ของผมก็ 550 cc 550 วัตต์เนี่ยเล่นรถซะแล้ว cc เคสของผมก็เป็น กัดเคส IT Sonus นะครับผม แล้วก็เป็นเคสถูกๆ นะครับฝุ่นเกาะกังเลยตอนนี้ เราก็จะมี แค่ถูกๆแต่ว่าประสิทธิภาพในการใช้งานนี่สุดยอดเลยครับ เพราะว่ามันมี นี่ด้วย USB 3.0 นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ นะครับ เพราะเมมบอร์ดมันไม่ใช่ USB 3.0 ก็เลยใช้แต่ 2.0 ไป นะครับผม ตอนนี้ก็มาหน้า คอม นะครับแกมโซทีวี แล้วก็ทำการใส่รหัส เอ้ยเดี๋ยว นะครับ ลืมเสียบคีย์บอร์ด เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปหน้าจอคอมเลยดีกว่าสำหรับการติดตั้ง HD ตอนนี้มันยังมองไม่เห็นนะครับ hard disk ของเรายังมองคอมของเรายังมองไม่เห็น hard disk นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้งให้ดู ไปแวบไปหน้าจอคอมเลย บาย เอาละครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าจอคอมแล้วจากการ เปลี่ยน hard disk ไม่ได้เปลี่ยนเพิ่ม hard disk ขึ้นไปอีกลูกหนึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่มีนะครับยังมีไดซีไดดีแค่ลูกเดียว hard disk ไดเดียวอยู่เลย แค่ลูกเดียวอยู่ ส่วนจะเปิดใช้นั้นก็ สำหรับอันนี้ hard disk ใหม่นะครับ โดยไม่มีข้อมูลอะไรนะ hard disk มันจะไม่โชว์นะครับผมถ้าใครมีถอดมาจากโน้ตบุ๊กเลยก็ น่าจะมีนะ เปิดมาใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปิดใหม่โอเค นี่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนจะไปทำการเปิดใช้ hard disk ก็เดี๋ยวผมจะบอก อันนี้ก่อน รีวิวไปในตัวเลยแล้วกันอันนี้ก็เป็นคอมของผม CPU ก็คือ Athlon คูณ3 3หัวนะครับ 460 ตอนนี้ก็เป็น Athlon ราคาถูกๆเลย นะครับตอนนี้ยังไม่มีงบเยอะแยะ Socket AM3 นะครับ ก็ความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ3ใช่ปะ3.4 Core Speed นะครับ 3.4 กิกะเฮิรตซ์ก็เร็วนะเกือบ4นะ ตัวนี้ก็เป็น case size ก็เป็น L1 2 อันแล้วก็ L2 1 อันยังไม่มี L3 นะครับ อันนี้ก็เป็นเมมบอร์ด ASRock นะครับ N68 G4S FX ก็เป็น การ์ดจอในตัวนะครับแต่ผมจะเป็น NVIDIA GeForce ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของเมมบอร์ดมั้งน่าจะเป็น GeForce 7025 นะครับแล้วก็เป็น 630 nForce นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูอะไร เป็น Memory เนี่ยที่ผมบอก RAM 8 GB นะครับ DDR3 นะครับ SPD DDR3 นะครับ400 400 ก็เป็น Kingston 1 อันแล้วก็เป็น PC 3 นะครับ RAM 4 GB กับ4 GB ดูโอกัน นะครับเป็นกราฟิกนี่ที่ผมใช้การ์ดจอแยก NVIDIA GeForce GTX 550 Ti นะครับตัวนี้ก็ดีมากนะครับ ไม่ร้อนนะครับผมไปเปิดเลยดีกว่าลีลา ก็ไปคลิกขวาที่ PC หรือ My Computer นะครับผมแล้วก็ไปที่ Manage นะครับที่มีรูปโล่ตัวนี้ Manage จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปคลิกไปที่ Disk Management อะไรไม่รู้แหละ ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็น ไดร์ 3 ไดร์นะครับ ก็เป็น hard disk 1ลูก ตัวนี้ 500 กิกะไบต์ เอ้ย ไม่ใช่ 500 เมกะไบต์ System นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดร์ C 97 กิกะไบต์ แล้วก็ 368 กิกะไบต์ ก็เป็นดิสลูกแรกที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ลูกที่2นะครับ จะเป็นแค่ 232 กิกะไบต์เอง ออนไลน์อยู่นะครับ ตอนนี้ ออนไลน์ทั้ง2ลูกเลย แต่มันไม่มีไดร์นะครับ โดยการเปิดไดร์ก็คือคลิกขวาตรงนี้นะครับ ไดร์ที่ดิสที่เราใส่เข้าไปมันจะว่างเปล่า คลิกขวาไปเลย แล้วก็ new simple volume นะครับ แล้วก็กด next ไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น maximum disk space in megabyte นะครับ จะเป็น 238 C730 แล้วก็ใส่ให้เต็ม max ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย กด next แล้วก็ตั้งชื่อไดร์ตอนนี้เรามี C D แล้วก็ ไดร์ E แหละถูกแล้ว โอเค ไดร์ E ปั๊บ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร format ไปเลยตรงนี้ ถ้าไม่อยาก format ก็คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าอยาก format ก็คลิกตรงนี้ ของผมเป็น hard disk ที่ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็ format ไปเลยนะครับ เพื่อล้างไวรัสด้วย ก็กด next ไปเลยครับ กด next เดี๋ยว name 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 ไม่มีเหรอ volume table new volume ยาว PRO ตรงนี้ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะครับ O 1 2แล้วกัน โอเค คลิกเฟซไป แล้วมันก็จะรัน รอสักครู่หนึ่ง รันปั๊บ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 เราก็จะได้ ได E มาแล้ว เป็นไดที่ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลย กลับไปที่ PC นี่ เราก็จะได้ได E นะครับ local disk เปลี่ยนชื่อก็ได้ ไม่เปลี่ยนก็ได้ ผมเป็นอันนี้แล้วกัน เอาไว้เก็บวิดีโอสำหรับอัดคลิปนะครับ ของผม ถ้าใครที่อัด Bandicam อยู่เนี่ย อัดคลิปแล้วมัน เวลาเล่นเกมอะไรแล้วมันกระตุก คลิปกระตุกนะ เวลาเล่นไม่กระตุกนะครับ ก็น่าจะเป็นการ hard disk ด้วย ต้องเพิ่ม hard disk มาไว้สำหรับเก็บไฟล์ เพราะว่า hard disk ลูกเดียวมันจะ run ไม่ทันนะครับ มันจะ run เก็บ save checkpoint หรืออะไรต่างๆไปด้วย แล้วก็พร้อมเก็บไฟล์วิดีโอไปด้วย มันก็จะทำไม่ทันนะครับ หรือ hard disk ใครที่สเปคสูงๆ คอมแรงๆ ก็น่าจะมีลูกเดียวก็น่าจะพอนะครับ อันนี้ของผมใส่2ลูกไปเลย โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว hard disk สามารถใช้ได้แล้ว เก็บไฟล์ได้อะไรได้ นะครับ ก็เป็น ความรู้ เก่าๆแล้วแหละ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ก็ดูคลิปต่อไปนะครับผม ก็ใครรู้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ไม่ต้องคอมเมนต์ด่าผมนะ สำหรับวันนี้แกนโฟซีวีสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย